สวัสดีค่ะ เรามาดูเรื่องของการแจกแจงไคสแควร์นะคะ นะ ในที่นี้เนี่ยนะเราบอกว่าไคสแควร์เนี่ย นะ จะมาใช้ ในสถิติแบบไม่ใช้พารามิเตอร์ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเรายังไม่สนใจหรอกว่าไม่ใช้พารามิเตอร์มันคืออะไรเนี่ยนะคะนะ เราจะเน้นไปที่การเปิดตารางเพื่อหาค่าวิกฤตและความน่าจะเป็นที่เกี่ยวข้องกับการแจกแจงไคสแควร์ นะ ตัวแปรสุ่มไคสแควร์เนี่ยมีฟังก์ชันความน่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เมื่อ x มากกว่า 0 ก็คือ x เป็นบวก นะ แล้วก็มีค่าเท่ากับ 0 เมื่อ x มีค่าอื่น นะแล้วก็ตัวที่สำคัญก็คือเรามี degree of freedom นะเป็นตัว v เล็กเนี่ยนะคะเป็นจำนวนเต็มบวก นะ degree of freedom ภาษาไทยก็คือระดับขั้นความเสรี โอเคไหมคะนะนั่นก็คือการแจกแจงไคสแควร์เนี่ยนะคะจะมีระดับขั้นความเสรีตัว v เล็กเนี่ยนะคะมาประกอบด้วยเสมอนะซึ่งหนังสือบางเล่มเนี่ยเขาอาจจะเขียนว่า df นะก็คือ degree of freedom นะก็ใช้ได้เหมือนกันหรือเป็น v เล็กก็ได้นะคะ นะเราให้เปิดตารางให้เป็นนะคะ นะทีนี้เขาก็บอกว่าตัวแปรสุ่มไคสแควร์ นะที่มีระดับขั้นความเสรีเป็น v เล็กเนี่ยนะคะนะจะมีค่าเฉลี่ยเป็น v มีความแปรปรวนเป็น 2v โอเคไหม นะซึ่งการหาค่าความน่าจะเป็นเนี่ยนะคะจะไม่นิยมทำการอินทิเกรตโดยตรง นะแต่เราจะใช้วิธีการเปิดตารางหรือใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะคะเช่นเดียวกับการแจกแจงปกติ นะเพราะทำให้เราจะมาดูการเปิดตารางหาค่าวิกฤตของการแจกแจงไคสแควร์ นะ เรามาดูการแจกแจงไคสแควร์นะคะ ตารางของเขาเนี่ยก็จะหน้าตาแบบนี้แหละ นะ ให้เราดูครูขยายมาทางนี้นะ การแจกแจงไคสแควร์เมื่อระดับขั้นความเสรีเป็น v เล็ก นะ ไคสแควร์อัลฟาคือค่าที่ทำให้ความน่าจะเป็นของไคสแควร์มากกว่าไคสแควร์อัลฟาเท่ากับอัลฟา ให้เราดูรูปนี้นะคะให้เราดูรูปนี้ นะ ถ้าเป็น z เนี่ย ถ้าเป็น z เราบอกว่าเขาคือหน้าตาแบบนี้ถูกไหม นะนี่คือ z แล้วเราจะได้พื้นที่ ปลายหางทางซ้ายใช่ไม่ใช่เป็น z กราฟตัวนี้จะบอกว่าความน่าจะเป็นที่ z น้อยกว่า z ซึ่งตัวนี้ก็คือ z เล็กถูกไหม นะแต่ว่าพอเป็นไคสแควร์เนี่ยนะคะเราจะมีกราฟ หน้าตาแบบนี้ นะไปทางขวา นะค่าของไคสแควร์จะมีค่าเป็นบวกเสมอ นะแล้วก็กราฟก็ หน้าตาแบบนี้ โอเคไหมไปเรื่อยๆนะ ซึ่งเราก็บอกว่าพื้นที่ปลายหางทางขวานี้นะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นอัลฟา นะตัวนี้คือพื้นที่เนี่ยใช้สัญลักษณ์เป็นอัลฟา นะแล้วก็สิ่งที่ต้องระบุก็คือระดับขั้นความเสรี degree of freedom นะแล้วก็ตำแหน่งนี้เนี่ยนะคะเราจะเรียกว่าเป็น chi-square alpha โอเคไหมหนังสือบางเล่มก็จะใช้ว่า degree of freedom ห้อยท้ายไปด้วย นะเพราะว่าเวลาที่เราจะทำงานเนี่ยนะคะเราต้องระบุ degree of freedom ไปด้วยเพราะเขาก็อาจจะมีห้อยท้ายเป็น degree of freedom โอเคไหม นะ ทีนี้ตารางของเราเนี่ยนะคะเราก็จะดูจากค่าของ alpha นะ alpha จะมีค่าเป็นเท่าไหร่บ้าง .995 .99 .975 ไล่มาเรื่อยๆแล้วก็ degree of freedom ก็ 1 2 3 4 5 6 7นะมาเรื่อยๆเห็นไหมคะ ถ้าเราดูตารางใหญ่ นะตัวนี้ก็คือ alpha ตัวนี้คือ degree of freedom นะทีนี้เดี๋ยวครูจะหยิบยกมา1ค่าเราลองดูนะคะ นะ ถ้าครูหยิบมา1ค่าสมมุติว่า ครูหยิบ ตัวนี้ นะตัวนี้ก็คือ degree of freedom เท่ากับ3 alpha เป็น .975 ถามว่าตัวนี้คืออะไร นะถ้าเป็น chi-square ค่าเขาจะเป็นบวกเสมอ โอเคไหมตัวนี้คือ chi-square สิ่งที่เราจะดูกันก็คือว่า อัลฟาเนี่ยนะคะก็คือพื้นที่ปลายหางทางขวาใช่ไหมได้เป็น .975 เพราะมันต้องมาเยอะแน่นอนพื้นที่นี้ นะนี่คืออัลฟา นะคะ นะเราบอกว่าพื้นที่ตัวนี้คืออัลฟาเท่ากับ 0.975 รู้ได้ไงก็เราเลือกมาจากตรงนี้นะเราเลือกมานะคะนะแล้วก็ค่าที่อยู่ในตาราง ก็คือค่าไคสแควร์จุด216 0.216 อยู่ที่นี่ โอเคไหมโดยที่ระบุว่า degree of freedom เท่ากับ3นะจากตัวนี้เนี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่าครูหยิบออกมาเขียนจริงๆ ครูก็บอกว่าความน่าจะเป็นที่ไคสแควร์มากกว่า 0.216 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 0.975 โอเคไหมนะนี่ก็คือรูปนี้นะหรือถ้าเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า ไคสแควร์ อัลฟา 0.975 degree of freedom 3 มีค่าเท่ากับ 0.216 โอเคไหมวิธีการเขียนเนี่ยนะคะ ก็จะเขียนได้หลายแบบนะแบบที่ 1 ก็คือความน่าจะเป็นที่ไคสแควร์มากกว่าจุด216 เท่ากับ 0.975 นะกับสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งก็คือไคสแควร์จุด975 3 เท่ากับจุด216 แล้วถ้าเราสังเกตดูที่กราฟนะคะ เราก็จะบอกว่าเนี่ยอัลฟาเนี่ยคือพื้นที่ใต้กราฟจุด975จุด97 มันก็เกือบจะถึง 1 อยู่แล้วใช่ไหม เพราะตัวเนี้ยมันก็ต้องมีพื้นที่มาก ค่าของไคสแควร์ก็จะเป็นเข้าใกล้0นะเพราะมันก็สอดคล้องกันหมด โอเคไหมนะถ้า degree of freedom ไม่เท่ากันจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะต้องเปรียบเทียบเฉพาะ degree of freedom เดียวกันเท่านั้นนะคะนะเรามาดูที่นี่นะถ้าเขาให้เราดูว่ากำหนดค่าอัลฟาเป็นจุด05 degree of freedom เป็น 4 ให้เราดูยังไง อัลฟาเป็นจุด05 degree of freedom เป็น 4 เห็นไหมคะนะแล้วเราก็ต้องโยกมาดูซิว่ามันชนกันที่ไหนนะสองอันนี้มาชนกันที่ไหน มาชนกันที่ 9.488 นะ 9.488 ถ้าสมมติว่าเราจะมาวาดรูปใช่ไหมคะ ครูก็ใช้รูปนี้เลยนะ ครูก็บอกว่าอัลฟาเป็นจุด05 อัลฟาเป็นจุด05 แสดงว่าพื้นที่ปลายหางทางขวาตัวเนี้ย นะ พื้นที่ เท่ากับอัลฟาเท่ากับ 0.05 นะ โดยที่ degree of freedom เท่ากับ 4 แล้วเราได้ว่าค่า chi-square ตัวนี้คือ 9.488 โอเคไหมนะเพราะถ้าเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ ความน่าจะเป็นที่ chi-square มากกว่า 9.488 ตัวนี้เท่ากับ 0.05 นะ หรือเราจะเขียนว่า ตัวนี้ต้องบอกด้วยเมื่อ degree of freedom เท่ากับ 4 นะ หรือเราจะเขียนว่า chi-square alpha 0.05 degree of freedom เป็น 4 เท่ากับ 9.488 ก็ได้ นะเขียนได้ 2 แบบ โอเคไหม นะถัดไปเรามาดูตัวอย่างนี้ กำหนดให้ x เป็นตัวแปรสุ่ม chi-square ที่มี degree of freedom เท่ากับ 5 จงหาค่าของ a และ b ที่ทำให้ ความน่าจะเป็นที่ x อยู่ระหว่าง a และ b เท่ากับ 0.90 และความน่าจะเป็นที่ x น้อยกว่า a เท่ากับ 0.05 อย่าลืมว่า x ตัวนี้เป็นตัวแปรสุ่ม chi-square โอเคไหมเพราะครูก็อาจจะเขียน x ตัวนี้เป็น chi-square ก็ได้จะได้เห็นชัดเนาะจะได้ไม่งง นะ ถามว่าโจทย์คืออะไร นะเราก็บอกว่าอ่ะโจทย์กำหนด degree of freedom เท่ากับ 5 โอเคไหม แสดงว่าสิ่งที่เราสนใจเนี่ยนะคะ ก็อยู่ช่องนี้แหละ 5 นะครูตัดตอนมาให้ดูนะ ซึ่งหวังว่ามันจะอยู่ในนี้นะ แล้วก็ถ้าเรามาดู chi-square เพราะว่า x เป็นตัวแปรสุ่ม chi-square เนาะ ถามว่าเขาอยู่ระหว่าง A และ B นะ ความน่าจะเป็นตัวนี้คือ 0.90 แสดงว่าพื้นที่ตัวเนี้ย พื้นที่แรงเงาเนี่ย นะพื้นที่ตัวเนี้ยเท่ากับ 0.90 ใช่ไหม ให้หาค่า AB แต่เขากำหนดมาว่าความน่าจะเป็นที่ x น้อยกว่า a เป็น 0.05 แสดงว่าพื้นที่ตัวเนี้ย 0.05 โอเคไหม นะถามว่าเราจะคิดอย่างไร นะ เราอย่าลืมว่า ตารางของ ไคสแควร์เนี่ยนะคะ จะให้พื้นที่ปลายหางทางขวา ถูกไหมจะให้พื้นที่ปลายหางทางขวาไคสแควร์แต่สิ่งที่เขาบอกเรามาเป็นพื้นที่ปลายหางทางซ้าย เขาบอกว่าตัวนี้ 0.05 เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกได้ว่า พื้นที่ด้านขวาตัวนี้ ไปเนี่ยคือ 0.95 ถูกไหม นะเราก็จะบอกว่าเนื่องจากความน่าจะเป็นที่ x น้อยกว่า a ตัวเนี้ยเท่ากับ 0.05 เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ x มากกว่า a ตัวเนี้ยก็คือ 0.95 โอเคไหม นะโดยที่ degree of freedom เท่ากับ 5 เพราะเราก็จะบอกได้ว่านะให้ดูที่ตารางนะคะ อัลฟาคือพื้นที่ใต้กราฟ 0.95 ถูกไหม degree of freedom เท่ากับ 5 เพราะตัวนี้เป็น 1.145 เพราะพอเรามาดูตรงนี้เนี่ยนะคะ จากตาราง นะจะได้ ถ้าครูวาดรูปนะ จะได้ไม่งงนะ ตัวนี้คือ degree of freedom เท่ากับ 5 ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าอะไรคะ ถ้าตรงนี้เป็น 1.145 พื้นที่ทางขวาที่ตัวนี้จะได้เป็น 0.95 นะ ก็คือพื้นที่นี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้น เราก็บอกว่าจากตาราง จะได้ว่า A ตัวนี้คือ 1.145 โอเคไหม นี่เป็นคำตอบที่ 1 นะ โอเคไหม ทีนี้เรามาดูว่า เราจะหาค่า b ได้อย่างไร นะ ถ้าครูบอกว่าพื้นที่ใต้กราฟทั้งหมดนี้มีค่าเท่ากัน 1 ฝั่งนี้เป็น 0.05 เพราะฉะนั้นฝั่งขวาทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 0.95 ถูกไหม ซึ่งเขาบอกว่าสีฟ้าเนี่ย 0.90 ตัวนี้ 0.05 เพราะฉะนั้น พื้นที่สีเขียวตัวนี้ มีค่าเป็นเท่าไหร่ 0.05 ไหมใช่ไหม เพราะว่าแค่นี้ 0.05 แค่นี้ 0.90 เพราะฉะนั้นแค่นี้ก็จะเป็น 0.05 นะ เพราะครูก็จะบอกว่า ครูก็ต้องการหาตัวนี้ ใช่ไหมฝั่งขวาเนี่ย พื้นที่เท่ากับ 0.05 ตัวนี้ถามว่า b เท่ากับเท่าไหร่ โดยที่ degree of freedom เท่ากับ 5 ใช่ไหมตัวนี้จะได้ค่า b นะนั่นก็คือครูบอกว่าความน่าจะเป็นที่ x มากกว่า b ตัวเนี้ยเท่ากับ 0.05 เมื่อ degree of freedom เท่ากับ 5 ใช่ไหมนี่คือขั้นต่อไปนะซึ่ง alpha เป็น 0.05 นะเราก็มาดูตารางนี้นะคะนะ alpha เป็น 0.05 degree of freedom เป็น 5 นะเราก็ไล่ไป ตัวนี้ลงมาได้เป็นอะไรคะ 11.070 นะตัวนี้คืออะไรคะ ความน่าจะเป็นที่ x มากกว่า 11.070 เท่ากับ 0.05 ใช่ไหม เมื่อ degree of freedom เท่ากับ 5 หรือเราจะบอกว่า chi square 0.05 chi square 0.05 degree of freedom เป็น 5 มีค่าเท่ากับ 11.070 โอเคไหมเพราะในที่นี้เราก็บอกว่าจากตารางจะได้ว่า b ตัวนี้เท่ากับ 11.070 นี่คือคำตอบ โอเคไหมนะถ้าครูมาสรุปจากโจทย์นะถ้าครูมาสรุปจากโจทย์นะคะ ก็คือโจทย์บอกว่าให้ x เป็นตัวแปรสุ่มไคสแควร์ที่มี degree of freedom เท่ากับ 5 ให้หาค่าของ a และ b ที่ทำให้ตัวนี้เป็นไคสแควร์ที่ทำให้พื้นที่ระหว่าง a และ b เป็น 0.90 เพราะตรงนี้ก็จะเป็น a ตัวนี้เป็น b แล้วเขาก็บอกเพิ่มเติมไปอีกว่าพื้นที่เมื่อ x เมื่อไคสแควร์ตัวนี้น้อยกว่า a ตัวนี้คือ 0.05 โอเคไหมซึ่งเราก็บอกได้ว่า a ตัวนี้สุดท้ายแล้วคือ 1.145 b ตัวนี้สุดท้ายแล้วคือ 11.070 โอเคไหมไคสแควร์จะให้พื้นที่ปลายหางทางขวา เพราะฉะนั้นเราจะได้ b จากพื้นที่นี้ ตัวนี้ 0.05 ตัวนี้ 0.9 เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้ก็จะเป็น 0.05 ใช่ไหมพื้นที่นี้จะเป็น 0.05 นะซึ่งในที่นี้เนี่ยครูเป็นห่วงวิธีเขียน เดี๋ยวเราดูวิธีเขียนกันนิดนึงนะคะ ถ้าเรามาดูในข้อนี้ นะข้อนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่า x เนี่ยเป็นไคสแควร์ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดกันเน่ยเราพูดว่า x เป็นไคสแควร์เราใช้ x ได้นะแต่บางทีนะคะหนังสือบางเล่มก็จะบอกว่าความน่าจะเป็นที่ไคสแควร์มากกว่า 11.070 ตัวเนี้ยเท่ากับ 0.05 degree of freedom เท่ากับ 5 ถ้าอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเคไหมเขาก็ใช้เป็นไคสแควร์ได้เหมือนกัน ก็ให้รู้ว่าเป็นตัวแปรสุ่มไคสแควร์ที่มากกว่า 11.070 โอเคไหม นะ หรือถ้าเป็นข้อ A เมื่อกี้นี้ นะ เราก็จะบอกได้ว่า ความน่าจะเป็นที่ไคสแควร์น้อยกว่า 1.145 ตัวเนี้ยเท่ากับ 0.05 degree of freedom เท่ากับ 5 หรือเราจะบอกว่าความน่าจะเป็นที่ไคสแควร์มากกว่า 1.145 เท่ากับ 0.95 degree of freedom เท่ากับ 5 โอเคไหม นะถ้ามากกว่า 1.145 ก็คือมากกว่าตัวเนี้ยหมดนี่เลย ก็จะเป็น 0.95 นะก็คือตรงเนี้ยเราใช้เป็นไคสแควร์ได้เลย ถ้าใช้เป็น x ก็คือต้องประกาศไว้ก่อนว่า x เนี่ยมีการแจกแจงไคสแควร์ โอเคนะคะ นะผ่านไปนะ